ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ในช่วงเข้าพรรษาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม จนถึงออกพรรษาตั้งแต่เดือน จนถึงเดือนตุลาคมนี้ ทั่วประเทศก็มีพระบทใหม่ พระบทใหม่นี้ตามศัพท์ที่เขาเรียกกันในทางพระเรียกว่าพระนวกะ แต่พระนวกะบางรูปก็กลายเป็นพระเกะกะ เหตุก็เพราะเหตุว่าสมภารเจ้าวัดอุปัชฌาย์อาจารย์ ไม่มีความรับผิดชอบต่อชีวิตของพระบทใหม่ จึงปล่อยเลยตามเลยที่เขาเรียกว่าสมภารหรืออุปัชฌาย์แม่เป็ด ไข่ทิ้งไข่ขว้าง ต่างจากสมภารอุปัชฌาย์แม่ไก่ คือฟูมฟักทนุถนอม นอกจากนั้นแล้วก็เป็นปัญหาของตัวพระบทใหม่เอง พระบทใหม่ที่หย่อนยาน ไม่เป็นที่ศรัทธาของชาวบ้าน สมภารเอื่อมระอานั้น ประมวลพฤติกรรมได้ยี่สิบสี่ประการคือ ลืมว่าถูกเขากราบ ลืมภาพวันบวช ชอบคุยอวดรู้ ติดดูหนังตอน นอนดึกดื่น ตื่นนอนสาย เบื่อหน่ายกิจวัตร ทำตัวขัดระเบียบวินัย ไม่ใส่ใจศึกษา ตั้งวงนินทาพระดีๆ คลุกคลีพระชั่วๆมั่วสุมเพื่อนฆราวาส ขี้เกียจปัดกวาดอาราม นำความไม่ดีไปพูดนอกวัด ไม่ปฏิบัติตามคำสอนของอุปัชฌาย์อาจารย์ สร้างความรำคาญแก่พระผู้ทรงศีล แอบกินข้าวเย็น แอบเล่นการพนัน โพพันสุรายาเสพติด ไม่ปฏิบัติกิจของพระ บันดาลโทสะเมื่อถูกเตือน แสดงความป่าเถื่อนที่ติดตัวมาต้องคดีอาญาถูกจับสึก ขาดความสำนึกในความเป็นสมณะ ยี่สิบสี่ ประการนี้ บางรูปเป็นหลายเรื่อง แต่ในแต่ละเรื่องนั้นก็ล้วนแล้วแต่ทำให้สูญเสียเวลา และคุณค่าของการบวชด้วยความกตัญญูกตเวที ดังนั้น ใน ยี่สิบสี่ ประการนี้ รูปใด ปรากฏแก่ตัวเอง จงปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเสียมันจะเสียคุณค่าการบวช และก็ตอนเป็นฆราวาสนั้นก็นับถือพระศาสนา อยากได้พระดีๆตอนนี้บวชมาแล้ว ก็จงเป็นพระดีสีศาสนา อย่าเป็นพระไม่ดีเสียศาสนาเลย เดี๋ยวสึกไปแล้วจะกลายเป็นมลทินใจของเราเห็นพระทีไร ก็จะนึกถึงความไม่ดีในตอนที่เราบวช ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน คราวที่แล้วอาตมาได้กล่าวถึงพระบทใหม่ที่หย่อนยาน ไม่เป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านสมภารเอื่อมระอา ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสตรวจสอบพฤติกรรมของพระบทเก่าบทใหม่ จะว่าแต่พระบทใหม่อย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องพระบทเก่าด้วย นอกจากนั้นแล้วก็เป็นการเตือนใจ ก็ควรที่จะได้นำไปเขียนติดเอาไว้ การที่พระบทใหม่หย่อนยานไม่เป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านสมภารเอื่อมระอานั้น โดยเฉพาะข้อแรก คือลืมว่าถูกเขากราบ ใครจะเตือนพระบทใหม่ หรือกล่าวต่อท่านทั้งหลาย อาจจะไปสอนลูกหลานซึ่งจะบวชต่อไป ว่าการที่เราบวชมานั้น อย่าลืมว่าเราถูกเขากราบ ถามว่าใครกราบ คนที่กราบเราก็คือพ่อแม่ ปู่ย่าตายายต้องมากราบพระลูกพระหลาน ถ้าพระลูกพระหลานไม่มีความเป็นพระให้เขากราบให้เขาไหว้ มือของพ่อแม่ มือของปู่ย่าตายายหรือของผู้ทรงศีลซึ่งเป็นฆราวาส ก็จะกลายเป็นศัตราที่ทิ่มแทงฟัน พระบทใหม่รูปนั้นให้มีอันย่อยยับไป วันนี้มีผ้าเหลืองคุ้มครอง อาจจะไม่เกิดอะไรขึ้น แต่บาปกรรมซึ่งเกิดจากการที่ลืมภาพวันบวช ไม่เป็นสงฆ์ทรงศีลไม่เป็นสงฆ์ที่มีราศี ศึกหาลาเพศไปแล้วหมดผ้าเหลือง ที่จะป้องกันแล้ว สิ่งเหล่านั้นก็จะกลายเป็นพรั่งพรูกรูทับ ให้ทำมาหากินไม่เจริญ แล้วก็อยากจะให้บอกต่อๆกันไปสอนว่า ดื้อกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระอุปัชฌาย์อาจารย์เท่าไหร่ กิริยาที่ติดตัว กิริยาที่มันติดจิตไปนี้ ที่ซ่อนเร้นแอบแฝง ถึงคราวมีครอบครัวแล้วไปมีลูกมีเต้าเข้า พ่อมันบวชและมันดื้อเท่าไหร่ ไอ้ลูกเต้าที่เกิดมาก็จะดื้อแอบแฝงช่อฉน เร้นลับ เท่ากับอาบัติที่เราทำต่อทางศาสนา แต่หากว่าพระบวชใหม่ประพฤติดีปฏิบัติชอบไม่ดื้อกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ปฏิบัติตนได้ถูกต้องก็จะกลายเป็นอานิสงส์ ต่อไปเมื่อแต่งงานมีลูกมีเต้าแล้วลูกเต้าก็จะกลายเป็นผู้ว่านอนสอนง่าย มีหิริละอายความชั่วโอตตัปปะกลัวผลของบาป ดังนั้นในโอกาสที่อยู่ในระหว่างพรรษานี้ จึงขอให้ช่วยกัน พร่ำสอน กล่าวสอนตักเตือนถวายคำสอนแก่พระบทใหม่ท่านจะไม่ได้ผิดพลาด และก็ขอฝากสมภารเจ้าวัด ให้ช่วยกันดูแลให้พ่อแม่เขาสมประสงค์ ให้พระใหม่ดำรงอยู่ในพระธรรมวินัย และ สมภารอุปัชฌาย์อาจารย์ ดูแลพระใหม่ดีเท่าไหร่ เขาสึกไปเขาเจริญรุ่งเรือง เขาก็จะกลับมาดูแลวัดวาอารามของเราเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน จะต้องกล่าว ให้เป็นสารธรรม ต่อพระที่บวชใหม่ เป็นข้อเตือนใจว่าพระบวชใหม่ที่หย่อนยานไม่เป็นที่ศรัทธาของชาวบ้าน สมภารเอื่อมระอานั้นเพราะท่านมีพฤติกรรม ยี่สิบสี่ ประการคือ ลืมว่าถูกเขากราบลืมภาพวันบวชชอบคุยอวดรู้ ติดดูหนังตอนนอนดึกดื่นตื่นนอนสายเบื่อหน่ายกิจวัตรทำตัวขัดระเบียบวินัย ไม่ใส่ใจการศึกษาตั้งวงนินทาพระดีๆคลุกคลีพระชั่วๆมั่วสุมเพื่อนฆราวาสขี้เกียจปัดกวาดอาราม นำความไม่ดีไปพูดนอกวัด ไม่ปฏิบัติตามคำสอนของอุปัชฌาย์อาจารย์สร้างความรำคาญแก่พระทรงศีล แอบกินข้าวเย็นแอบเล่นการพนันพัวพันสุรายาเสพติด ไม่ปฏิบัติกิจของพระบันดาลโทสะเมื่อถูกเตือน แสดงความป่าเถื่อนที่ติดตัวมาต้องคดีอาญาถูกจับสึกขาดสำนึกในความเป็นสมณะ ข้อที่จะกล่าวเตือนอีกประการหนึ่งก็คือว่าพระบทใหม่ ในชีวิตฆราวาสก็มักจะเล่นการพนัน การพนันก็มีหลายรูปแบบเช่นไพ่ไฮโล หวย และการพนันที่จะเล่นกันยืดเยื้อ ก็คือการพนันฟุตบอล พระบทใหม่ที่บวชมาแล้วยังเลิกนิสัยไม่ได้ โทรศัพท์ไป แทงฟุตบอล เป็นการเล่นการพนัน ถูกมา ข่าวเสียหายก็เกิดขึ้นเมื่อเขาโอนเงินมานำเงินมาให้ จะเหลือดีอะไร ประการที่สองถ้าเกิดผิด ยังไม่มีเงินจ่าย เรื่องเสียหายก็ตามมาเอาผลัดสักงวดหนึ่ง เรียกว่าผลัดสักนัดนี้หรือแมตช์นี้ ไปอีกแมตช์หนึ่ง ไม่มีเงินใช้เขาก็ผัดผ่อนไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็เรียกโกงเงินชาวบ้านเขา การโกงเงินแบบนี้ดูเหมือนว่าไม่ขาดจากพระแต่ความจริง ขาดจากพระเสียแล้ว เพราะอะไรเพราะส่วนที่เราแทงแล้วเราได้เป็นกำไร เขาให้เรา แต่พอเราผัดผ่อนผัดเพี้ยน ไอ้ช่วงดอกที่เขาไม่ได้จากเรา มันทำให้เราจะขาดจากความเป็นพระ แล้วก็ จะแทงถูกหรือไม่ถูกก็ตามที ความเสียหาย ก็เกิดขึ้นแล้ว แก่ชีวิตของความเป็นสมณะของความเป็นพระ แล้วก็เพื่อนนักเลงการพนันที่เขารับแทงนั้นเขาก็เขาไม่เก็บความลับ เพื่อนฝูงของพระใหม่เอง ก็จะเป็นผู้ไม่เก็บความลับเอาไว้ เขาก็จะพากันเบื่อหน่าย หากจะบวชมาทั้งทีเพื่อเล่นการพนันแล้วก็ สึกเถอะครับ อย่าให้ใครเขาตักเตือนเลยสึกก่อนที่จะขาดจากความเป็นพระ สึกก่อนที่เรื่องหายนะคือการนินทาว่าร้าย อันเป็นโลกวาชะจะเกิดขึ้นแล้วพ่อแม่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน บวชกันมีคนมากเท่าไหร่ก็เสียหายเท่านั้น ดังนั้นจึงขอกล่าวเตือน ฝากไปยังครูอุปัชฌาย์อาจารย์ญาติโยม เพื่อถึงหูพระใหม่บ้าง ท่านจะได้ดำรงตนเป็นสมณะที่ดี ก็จะได้เป็นศรีแก่พระศาสนาเป็นที่ศรัทธาของประชาชน ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึง พระบทใหม่ที่หย่อนยาน แต่สำหรับพระทั่วไปแล้ว จะต้องมีความสำนึกในความเป็นสมณะ ทำตนให้เป็นพระที่ดีถึงเก้าประการ เก้าประการนี้จะต้องมีความสำนึกเสมอ คือ เตือนใจว่าเราเองเป็นสมณะ รักษากิริยาอาจาระให้เหมาะสม อย่านิยมใช้สิ่งของแบบฆราวาส รู้จักศัพท์สื่อสารทางศาสนา รู้จักดูแลรักษาสิ่งที่เป็นเครื่องใช้ เอาใจใส่ในกิจของพระ รักศึกษาและปฏิบัติธรรมะให้บรรลุผล ทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อศาสนาประชาชน ดำรงตนให้เหมาะสม เก้าประการนี้เป็นสำนึกเสมอ หนึ่ง เตือนใจว่าตัวเองเป็นสมณะ เรามีเพศแตกต่างจากฆราวาส นุ่งห่มก็แตกต่างแล้ว ต้องเตือนใจเสมอว่าเราเป็นพระนะ เรียกว่ามีสมณสัญญา รักษากิริยาอาจาระให้เหมาะสม การเป็นพระ จะกินจะเดินจะนั่งจะนอนจะอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ มันมีกิริยาของพระอาจาระของนักบวชอยู่ ต้องศึกษารวมถึงขนบธรรมเนียมของพระด้วย อย่านิยมใช้สิ่งของแบบฆราวาส อะไรที่เราเป็นฆราวาสเราเคยใช้ เป็นพระแล้ว มันไม่ใช่สมณะบริขาร อย่าไป เอาความเคยนั้นมาใช้กับตนเอง นี่อย่านิยมใช้แบบของฆราวาส รู้จักศัพท์สื่อสารทางศาสนา ต้องรู้จักว่า คำสื่อสารระหว่างคนกับพระ เขาใช้กันอย่างไร อย่าเอาคำของฆราวาสบางคำมาใช้ เรียกว่าศึกษาสมณโวหาร รู้จักดูแลรักษาสิ่งที่เป็นเครื่องใช้สอยการเป็นพระนั้น สิ่งที่เราได้มา ได้มาด้วยศรัทธาไทย คือเขาให้ จะต้องรักษาดูแลให้ดี ไม่เช่นนั้นแล้วจะกลายเป็นอาบัติ สึกไปแล้วก็จะกลายเป็นโทษวิบัติ เรียกว่ารู้จักสมณบริโภค คือรู้จักดูแลสิ่งของเป็นเครื่องใช้ เอาใจใส่กิจของพระ กิจของพระมีอะไรบ้างก็เอาใจใส่ซึ่งจะกล่าวต่อไปถึงสิบประการ ศึกษาปฏิบัติธรรมะให้บรรลุผลตั้งใจปฏิบัติธรรมะ ให้มันบรรลุผลเป็นข้อๆไป ทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อศาสนาประชาชนมีอะไรที่จะทำตนให้เป็นประโยชน์ได้อย่างน้อยการสวดมนต์การเทศน์ การดูแลรักษาอาราม ก็เป็นประโยชน์ต่อศาสนาและประชาชน ดำรงตนให้เหมาะสมเรียกว่าสมณสารูป ทั้งเก้าประการนี้ พระภิกษุ สมณเณร จะเก่าหรือใหม่ก็ตามจะต้องมีความสำนึกในคำว่าสมณะ สมณสัญญาสมณภาวะสมณบริขารสมณโวหารสมณบริโภคสมณวัตรสมณธรรมสมณกิจและสมณสารูป ทั้งหมดนี้ถ้าครบกระบวนการเก้าประการก็เป็นพระสงฆ์ที่ก้าวหน้า เป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านและจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานต่อไปไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ท่านผู้ชมก็คงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของพระพระ จะได้เป็นประโยชน์ ได้กล่าวถึงสำนึกของความเป็นสมณะไว้เก้าประการ คือเตือนใจว่าตัวเองเป็นสมณะรักษากิริยาอาจาระให้เหมาะสม อย่านิยมใช้ของแบบฆราวาสรู้จักศัพท์สื่อสารทางศาสนา รู้จักดูแลรักษาที่สิ่งที่เป็นเครื่องใช้เอาใจใส่ในกิจของพระ ศึกษาและปฏิบัติธรรมะให้บรรลุผลทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อศาสนาประชาชน ดำรงตนให้เหมาะสม แต่ที่จะกล่าวก็คือว่า ศัพท์สื่อสารทางศาสนา เรียกว่าสมณะโวหารนั้นพระบทใหม่มาแล้ว บางเรื่องอย่าใช้ศัพท์แบบฆราวาสโบราณเนี่ย เขาผูกเป็นประเด็นเอาไว้ ก็น่าฟังน่าขำเขาว่าอย่างนี้ ไปส้วม เรียกว่าไปฐาน ไปขอทานเรียกว่าไปบิณฑบาต นั่งยองๆสององค์ เรียกว่าปองอาบัติ ถ้านั่งยองๆองค์เดียวเขาเรียกเยี่ยวรถวัด นี่เขาก็ผูกศัพท์ ว่าเมื่อบวชเป็นพระแล้วคำที่ใช้แทนตัว ระหว่างพระด้วยกันก็กระผมเกล้ากระผมผม ถ้ากระโยมต้องออกชื่อตัวเองว่าอาตมา เรียกประชาชนทั่วไปว่าโยม หรือคุณโยม ถ้าจะระบุลงไปว่าเป็นโยมพ่อโยมแม่โยมย่าโยมยายก็ต้องมีคำว่าโยมนำหน้า นี่ทุกคนเป็นโยม คราวนี้ถ้าเกิดเป็นพระบวชใหม่มาแล้ว แต่ยังไม่อยากไม่อยากขาดจากภรรยา จะเรียกภรรยาว่าอย่างไร โบราณเขาเรียกว่าโยมอุปถาก คำว่าโยมอุปถากนี้ก็คือนะ ภรรยาของพระบวชใหม่ที่ยังไม่หย่าร้างกัน แต่ว่าถ้าบวชมาแล้ว ยังไม่ได้แต่งงานกัน เรียกว่าเป็นแฟนพระ พระก็จะต้องเรียกโยมว่าโยมสีกา ชาวบ้านก็บอกนี่เป็นโยมสีกาของพระองค์นั้นอย่าไปแตะต้อง พระท่านเสียเปรียบอย่าไปจีบแฟนพระใหม่ท่านทำอะไรไม่ได้เสียเปรียบเรา ใครขโมยแฟนพระไปมันบาปเขาว่างั้นนะ เรียกโยมสีกาถ้าลูกๆล่ะ ก็จะบอก ลูก โยมลูก ส่วนประชาชนอาจจะเรียกพระใหม่ว่าพระใหม่ พระคุณท่าน หรืออาจจะเรียกตามเด็กๆเรียกหลวงน้าหลวงอาหลวงลุง แม้แต่เป็นพ่อเป็นแม่อาจจะเรียกพระใหม่ตามหลานๆที่หลานเขาเรียก หลานคนไหนไปด้วยก็เรียกตามหลาน และเครื่องใช้ไม้สอยก็ต้องเรียกมันถูกผ้าห่มเรียกว่าจีวร ผ้าพัดบ่าเรียกว่าสังฆติ ผ้านุ่งเรียกว่าสบง ที่ใส่แทนเสื้อกล้าม ก็เรียกว่าอังสะ ที่ขาดเอวเขาไม่ได้เข็มขัดเขาเรียกประคตเอวที่ขาดอกเขาไม่เรียกผ้ามัดอกเขาเรียกประคตอก ไปอาบน้ำก็ไปสงน้ำ เข้าส้วมก็จะบอกว่าไปไปเวชกุดี โบราณเขาอย่างนั้นถ้าไปปัสสาวะเรียกไปเบา ถ้าไปถ่ายอุจจาระเรียกไปหนัก กินเขาเรียกฉัน ญาติโยมที่จะดูแลพระเขาไม่เรียกเสิร์ฟพระ เขาเรียก อังคาดพระ ส่งของให้พระสองมือเขาเรียกประเคน น้ำดื่มเขาเรียกน้ำปานะ อาหารเขาเรียกภัตตาหารเช้าเย็นเอ้ยขออภัยเช้ากับเพล พระฉันภัตตาหารเช้าพระฉันภัตตาหารเพลแต่ถ้าพระกินข้าวเย็นเขาไม่ได้กินข้าวเขาไม่ได้ฉันภัตตาหารเย็นเขาเรียกพระแดกข้าวเย็น ไอ้ศัพท์สามัญเหล่านี้ควรจะศึกษากันไว้บ้างและก็ใช้ให้ถูกต้องทั้งคนทั้งพระ ก็จะได้เป็นความงามทางศาสนา ระหว่างพระกับคน ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เอาเป็นอันว่าเดือนสิงหาเนี่ยจะคุยเรื่องพระในหลายๆเรื่อง เพื่อเปิดวิสัยทัศน์ของท่านทั้งหลายให้รู้จักพระ เพื่อถวายข้อคิด ให้ครูอุปัชฌาย์ให้บรรดาอุปัชฌาย์อาจารย์สมภารวัด ไปตั้งเป็นประเด็นในการอบรมพระใหม่ หน้าที่สำคัญของพระใหม่นั้นจะต้องทำอะไรบ้าง หน้าที่สำคัญของพระใหม่ก็มีอยู่สิบประการ คือ ครองจีวรให้เป็นปริมณฑล ไหว้พระสวดมนต์ให้เคร่งครัด เจนจัดศาสนพิธี มีความรู้ดีในศาสนา ศึกษาพระธรรมคำสอน ครองจีวรอย่าให้ขาด วัดวาต้องหมั่นปัดกวาด มีบาตรต้องโปรด มีโบสถ์ต้องลง มีอาบัติต้องปรงเป็นพระสงฆ์ผ่องอำไพ บวชเป็นพระก็ก้าวหน้าลาสิกขาแล้วจะเจริญรุ่งเรือง ครองจีวรให้เป็นปริมณฑล พระใหม่ทั้งหลายบวชมาแล้วก็หัด หัดนุ่งสบงครองจีวรให้เป็นปริมณฑล คือให้ดูงามอย่าช่วย ถ้าช่วยแล้วครองจีวรไม่เป็นปริมณฑล โบราณเขาเรียกว่า พาดควาย คือเอาผ้าเหลืองไปพาดควายเขาว่าคนนั้นเป็นควาย บางทีก็เรียกสะพายควายบางคนบอกเอ้ยมันแต่ผมอะไรนี่สะพายควายพอโธมันเป็นศัพท์ที่ ชาวบ้านเขา ประจานพระ ว่าไม่ครองพระให้ดี นี่ ไหว้พระสวดมนต์ให้เคร่งครัด ตามตาราง และก็ควรจะสวดได้ บวชมาสามเดือนเนี่ยก่อนสึก ถวายพรพระให้จบเพื่อบุคคลที่เป็นผู้ชายและเป็นพ่อ ท่องอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์เพื่อแม่ ให้มันจบเจ็ดคัมภีร์เท่ากับพุทธเจ้าไปโปรด พุทธมารดาบนดาวดึงส์ รูปใดท่องได้สองอย่างนี้ถือว่าเป็นพระกตัญญู เจนจัดศาสนพิธีดูแลศาสนพิธี ศึกษาเสีย สึกออกไปแล้วจะได้จัดได้ถูกต้อง มีความรู้ในศาสนา ก็ดูขนบธรรมเนียม ศึกษาพระธรรมคำสอนอ่านหนังสือเยอะๆพระไตรปิฎก ครองจีวรอย่าให้ขาดอย่าให้ขาดจากผ้า คือเช้ามืดต้องอยู่กับผ้าไม่เช่นนั้นแล้วเป็นอาบัติ วัดวาต้องหมั่นปัดขวาดเป็นการแสดงอุปนิสัย และ เป็นการทำบุญโดยเฉพาะอย่างยิ่งโบสถ์วิหารศาลาการประเรียนจงขยันปัดขวาด หยักเยื่อหยักใย จะได้เกิดความผ่องแผ้ว ปราศจากราคีมาเกาะชีวิต มีบาตรต้องโปรดอย่านอนดึกจนลืมบิณฑบาตถึงพ่อแม่เอามาส่งบอกไม่เอา หน้าที่ของพระก็บิณฑบาตพระพุทธเจ้านะ ไปประทับอยู่ที่กรุงกบิลพัส แม้เป็นเมืองของพุทธบิดา แต่พุทธบิดายังไม่นิมนต์พุทธเจ้าก็ออกบิณฑบาต พุทธบิดาก็อับอายเพราะไม่รู้ธรรมเนียมพระพระองค์จึงตรัสสอน ว่าถ้าอยากจะให้ เออฉันในวังก็ต้องนิมนต์ แต่ก็ไม่ใช่ฉันทุกวันเพราะว่าจะต้องโปรดชาวบ้านเขา มีบทต้องลงดูแลในการทำวัดสวดมนต์ มีอาบัติต้องปลงปลงอาบัติเสียอย่าไปปกปิดเดี๋ยวจะเน่าใน นี่บทเป็นพระสงฆ์พงอำไพเป็นพระก็ก้าวหน้า ลาสิกขาแล้วก็รับรองว่าเจริญรุ่งเรืองเพราะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามหน้าที่พระใหม่ทั้งสิบประการ ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน มีโยมเขาถามถึงการทำบุญแบบมีคุณภาพ อาตมาก็บอกว่า หนึ่ง อยู่ที่วัตถุที่จะทำบุญ สองอยู่ที่แหล่งที่จะได้บุญ เราเข้าใจกันว่าพระสงฆ์ คือ แหล่งที่เราจะได้บุญก็ถูกท่าน แต่ไม่ใช่พระเหลืองอย่างเดียวนะพระสงฆ์เลือกซะหน่อย แต่การทำบุญให้มันเกิดคุณค่าและเป็นบุญที่มีคุณภาพนั้น ก็อยากจะแนะนำท่านผู้ชม ไม่มีใครบอกอาตมามาหรอก คืออย่างนี้ ทุกๆปีเนี่ย เห็นมีอุทกภัยวาตภัย ทุกครั้งที่เกิดอุทกภัยวาตภัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็พระราชทานถุงยังชีพไปทันที แล้วถุงยังชีพนี้กว่าจะไปถึงก็ต้องมีค่ารถค่าเรือค่าเจ้าหน้าที่ ค่าใช้จ่ายค่าขนย้าย อย่าคิดเฉพาะถุง และเมื่อไปถึงตรงนั้นแล้วก็ช่วยประชาชน ในนาม มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในนามมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้ถามท่านขวัญแก้ววชโรไทยว่าโยม ปีหนึ่งหนึ่งเนี่ยดอกมันพอกับค่าใช้จ่ายไหมบอกไม่พอครับท่าน แล้วทำไงอ่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานมา แต่ เป็นพระราชทรัพย์ที่ผ่านมูลนิธิ ให้มูลนิธิยังมีบทบาทอยู่ ตรงนี้ท่านผู้ชมทั้งหลาย ผู้ใดผู้หนึ่งที่ดูรายการนี้แล้วอยากจะทำบุญ ทำเป็นเงิน ท่านอยากจะหมดเคราะห์ภัยทุกอย่าง อยากให้อิ่มไม่มีวันอด